สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาเที่ยวกันที่น้ำพุร้อนหินดาดนะครับอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับกับอากาศเย็นสบายๆบรรยากาศดีๆนะครับมาดูกันครับว่าน้ำพุร้อนที่นี่จะน่าเล่นขนาดไหนครับไปกันเลยครับเพื่อนๆ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกเราก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวไปจอดด้านในจะใกล้กว่าเพื่อเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้านะฮะเล่นน้ำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยนะครับ
บ่อน้ำพุร้อนหินดาดนะครับชื่อเดิมเป็นบ่อน้ำพุร้อนเขาตะนาวศรีนะครับเพื่อนๆตั้งอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำแควน้อยนะครับแนวเทือกเขาตะนาวศรีเลยนะครับเพื่อนๆติดชายแดนพม่าเลยครับ
เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปแช่น้ำพุกันน้ำพุร้อนกันนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะฮะ ไม่รู้จะยังไง
บ่อน้ำพุร้อนที่นี่เกิดจากความร้อนใต้พิภพนะครับจากรอยเลื่อนของหินนะครับทำให้เกิดน้ำผุดขึ้นมานะครับอุณหภูมิของบ่อนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับเพื่อนๆแล้วก็มีแร่ธาตุสำคัญหลายๆอย่างนะครับเช่นแคลเซียมกำมะถันเหมาะกับการแช่ผ่อนคลายของร่างกายมากๆเลยครับ
ก็เดี๋ยวลงไปมีเสียอะไรไหมครับ
เอาส่วนยื่นด้านล่างเลย
แค่นั้นเอง
ค่าเข้านะครับผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทเด็ก สิบ บาทราคาดีมากๆเลยครับ
อ๋ออยู่ด้านนี้เอง อุ้ยดีดีดี เดี๋ยวเข้าไปด้านในแล้วก็เธอยื่นตั๋ว
ครับพี่
ครับ
กี่คนครับ
สองคนครับ ได้ได้ได้ลงได้ทั่วบริเวณใช่ไหมพี่
ได้หมดเลยครับพี่
ครับขอบ
ครับผม
แล้วมีเลเวลความร้อนไหมพี่
อ๋อสี่สองสาม
ทั่วเลย
ถ้าบ่อเด็กนี้จะอุ่นหน่อยครับ
อ๋อบ่อเด็กอุ่นหน่อย
ใช่จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะมันถ่ายน้ำจากบ่อแม่
โอเคพี่ขอบคุณมากครั้งแรกครั้งแรก
อ๋อครับ
บ่อน้ำพุร้อนที่นี่นะครับถูกค้นพบโดยทหารชาวญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามาสร้างทางรถไฟสายมรณะนะครับและใช้สถานที่นี้เป็นนะครับที่อาบน้ำร้อนนะครับพักการอาการล้าของจากสงครามนะครับเพื่อนๆแล้วก็บรรเทาการปวดเมื่อยของทหารด้วยจึงถือได้ว่านะครับเป็นประวัติศาสตร์ทางสงครามโลกครั้งที่สองอีกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันเลยครับเพื่อนๆ
แช่เพื่อสุขภาพนะครับ นี่ครับ ก็มีทั่วบริเวณเลยนะฮะแล้วแต่เพื่อนๆจะลงเล่นตรงไหน น้ำนำรองเท้าลงไปด้านล่างบริเวณบ่อ แช่น้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวลองดู
บ่อน้ำร้อนที่นี่นะครับเหมาะแก่การปรับสมดุลร่างกายมากๆเลยครับเพราะว่าจะทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดในร่างกายดีขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยร้อนจริงลุง ร้อนเหมือนบ่อไข่เลย เออแต่ก็ค่อยๆลงมาก่อน เป็นไงบ้าง สี่สิบสององศาครับ
ร้อนอ่ะ
เพื่อนๆเนี่ยมันเดือดขึ้นมาเลยเห็นปะ ความร้อนอ่ะ เนี่ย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 เห็นไหม ลองดูครับ
บ่อที่นี่ก็จะมีอยู่สามบ่อนะครับเพื่อนๆบ่อแรกก็จะเป็นบ่อแม่นะครับอุณหภูมิอยู่ที่สี่สิบสององศานะครับแล้วก็บ่อต่อไปก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบลดหลั่นกันลงมาครับ
อ๋ออันนี้ก็ก็ด้านอยู่มันมัน มันมันไม่ร้อนอันนี้มันไม่ร้อนอันนี้มันเป็นน้ำน้ำเย็นไง เข้าใจแล้ว น้ำล้นออกมา อ๋อ บ่อตัวนู้นอะร้อน เดี๋ยวเราเช็คอุณหภูมิครับบ่อนี้บ่อนี้ร้อนสุด นะครับ อันนี้เขาเรียกบ่อแม่ เนี่ยบ่อแม่ร้อนสุดนะฮะเดี๋ยวดูมาบ่อนี้ บ่อนี้บ่อนี้ บ่อนี้โอ้โหบ่อนี้ก็ร้อน แต่บ่อนู้นร้อนกว่ามั้ง
ส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนี่เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ และบ่อน้ำร้อนที่นี่ก็สะอาดมากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์จะทำความสะอาดประมาณสามครั้งนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงครับ สะอาดแน่นอนครับ
บ่อนี้ก็ได้อยู่นะครับ โอ้โหอันนี้อุ่นหน่อย แต่ก็ร้อนร้อน ร้อน
ครับเราสองคนก็แช่อยู่ในน้ำร้อนนี่ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะครับ ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาครับ เพราะว่าอีบ่อแรกนั้นร้อนมากนะครับ บ่อนั้น สี่สิบสอง องศาครับ ไม่ไหวครับ
อันนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะที่หินดาดนะครับที่ก่อนจะไปทองผาภูมิ สามสิบกิโลนะครับ ถ้ามาจากเมืองกาญนี่มันจะถึงก่อนนะฮะ อันนี้อุณหภูมินี้ยังอยู่ประมาณสี่สิบ สามแปด ตรงนี้อันนี้สามแปดสี่สิบนะฮะบ่อนู้นนะสี่สิบสองบ่อแม่อันนั้นอันนั้น ร้อนมาก นะครับ อุ่นอุ่น อันนี้ค่อยชั่วหน่อย เดี๋ยวเรา แช่ที่นี่สัก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราไปเขื่อน
ครับการแช่น้ำร้อนที่นี่นะครับ เราแช่น้ำร้อนเสร็จเราก็ไปลงน้ำเย็นนะครับ แล้วก็ขึ้นมาน้ำร้อนแล้วก็ไปลงน้ำเย็นแบบนี้สักสองสามเที่ยวนะครับ คุณป้าบอกว่าแบบนี้จะทำให้ร่างกายปรับสมดุลได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบไหลเวียนของเลือดดีขึ้นมากๆเลยครับ
ตอนนี้ครับเราขึ้นจากน้ำร้อนนะฮะเดี๋ยวเราลงไปน้ำเย็นแต่ไว้ว่า ให้ไปปรับน้ำเย็นแล้วก็ลงน้ำร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ เย็น อุ่นๆนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับทำแบบนี้นะครับจะทำให้ร่างกายเราช็อตไปชั่วขณะนะครับ แต่ก็ดีมากๆเลยครับ ระบบเราดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็คลายเครียดด้วยครับ ครับเพื่อนๆก็บ่อน้ำพุหินดาดนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆเป็นอีกทริปที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับสายสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้กรมชวนไปเที่ยว สวัสดีครับ